มาตรฐานพอร์ตรับส่งข้อมูลความเร็วสูงนะครับอย่าง PCI Express นะครับชาวบ้านทั่วๆไปอย่างเราก็ใช้กันอยู่เวอร์ชัน4นะครับเวอร์ชัน5เพิ่งมีสินค้าออกมาเวอร์ชัน6เนี่ยไม่รู้มาตอนไหนแต่ล่าสุดเนี่ยเขาประกาศเวอร์ชัน 7.0 แล้วโอ้โหจะรีบไปไหนเนี่ย อ่านข่าวนี้นะครับแล้วแอบตกใจนิดหนึ่งว่าเอ๊ะตัวผมเองเนี่ยก็อ่านข่าวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า PCI Express 6.0 เปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมา นะทำไมผมไม่เจอข่าวนี้แล้วผมไม่ได้เอามาอ่านข่าวแล้วอยู่ดีๆวันนี้มาเปิดตัว PCI Express 7.0 เดี๋ยว 4 เนี่ยยังแทบบางคนแทบไม่ได้ใช้อยู่เลยบางคนยังใช้ 3x4 อยู่เลย <laughs> นะฮะ5นี่เพิ่งมากับ Intel Gen 12 กับ AMD เวอร์ชันใหม่เนาะตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งจะ support PCI Express 5.0 นะครับ 6 นี่น่าจะไม่มีใครพูดถึงเลยเงียบมากแต่เปิด 7 มาเลยครับแหมรีบเหลือเกินนะฮะหน่วยงานที่เขาดูแลกำหนดมาตรฐานของ PCI Express ตัวนี้นะครับชื่อว่าหน่วยงาน PCI-SIG นะครับเป็นกลุ่มผู้กำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมของ PCI Express นะครับอธิบายเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะงงนะครับ พอร์ต PCI Express มันคือพอร์ตรับและส่งข้อมูลออกจากเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าถ้าเป็น บนมือถือก็น่าจะมีมั้งเขาเรียก PCI Express ไหมบนมือถือไม่รู้เนาะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะถ้าผิดขออภัยนะครับแต่บนอย่างบน PC เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีพอร์ต PCI Express ซึ่งพอร์ตเนี้ยมันจะเป็นที่เสียบกับพวกการ์ดจอการ์ดจอแยกนี่จะต้องเสียบพอร์ต PCI Express นะครับซึ่งเป็นพอร์ตความเร็วสูง หรืออย่างทุกวันนี้เราใช้ storage แบบ NVMe นะครับ M.2 NVMe เขาก็จะมีต่อท้ายเวลาผมอ่านสเปคเนี่ยมันจะมีคำว่า PCI Express เวอร์ชัน 3.0 4.0 แต่ละเวอร์ชันก็จะมีขอบเขตและมีความเร็วหรือสิ่งที่เรียกว่า throughput นะครับก็คือ bandwidth ของพอร์ตนั้นนั่นเองนะครับจากเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยเราใช้กับ storage อย่าง SSD นะครับ NVMe เนี่ยเราก็น่าจะได้สักประมาณ 2-3 พันนะแล้วเราก็จะมีช่วงรอยต่อระหว่าง 3.0 ไป 4 เนี่ยเราจะมี 3x4 นะฮะ PCI Express 3x4 ตัวนี้ก็จะได้ระดับ 3,000 4,000 เมก พอมายุคหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น PCI Express 4.0 โอ้โห ถ้าเป็น 4.0 แท้ๆ เต็มๆ ก็จะได้ bandwidth ในระดับ 5,000 เมก ถึง 6,000 เมกกว่าๆต่อวินาที พอมาต้นปีที่ผ่านมา AMD เปิดตัวครบนะฮะ Intel เปิดตัวครบ PCI Express 5.0 ก็เริ่มที่จะมีสินค้าออกมา support แล้วนะครับ แต่ในภาพประกอบของ ข่าวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะพูดถึง speed ซึ่งมันจะมี 2 ค่าครับ เขาเรียกว่าค่า GTS Giga Transfer per second นะซึ่งอันเนี้ยเราไม่ค่อยคุ้นนะฮะผมไม่ค่อยได้เจอคำนี้เท่าไหร่ แต่เราจะเจออีกคำหนึ่งก็คือหน่วย Throughput ที่มันจะนับเป็นกิกะไบต์ต่อวินาที นะฮะเรามาทวนความจำกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราพูดถึง Throughput ของพอร์ตนะครับ เราไม่ได้พูดถึง Throughput ของ Storage อย่าง SSD นะครับ Throughput ของพอร์ตเนี่ยถ้าเป็น PCI Express 4.0 นะครับ ตัวนี้ต้องดูด้วยว่า PCI Express นั้นมีกี่เลนในพอร์ตหนึ่งเนี่ยมีตั้งแต่ 1 เลนก็คือ x1 2 เลน x2 4 เลน x3 เอ้ย x4 8 เลน x8 แล้วก็ 16 เลนสูงสุด ถ้า 16 เลนสูงสุดเนี่ย Gen 4 นะครับ PCI Express Gen 4 จะอยู่ที่ 64 กิกะไบต์ per sec อันนี้คือ Throughput ข้อมูลวิ่งผ่านทั้งรับและส่ง ไม่เกี่ยวกับความสามารถในการอ่านและเขียนของ device นะครับ ไม่เกี่ยวกัน ถ้าเป็นเวอร์ชัน5 ที่กำลังออกมาเป็นสินค้าอยู่ตอนนี้ มันก็จะมีความสามารถเร็วขึ้นเท่าตัวจาก 64 กิกะไบต์เป็น 128 กิกะไบต์ per sec พอเป็น 6.0 ที่เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โอ้โห เรียกว่ามากันติด ๆ เลยนะ จากเดิมที่เขาบอกว่า bandwidth มันจะ double เป็นเท่าตัวในทุกๆ 3 ปี ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่ละนะฮะ เพราะว่า 5 ก็เหมือนเพิ่งมา 6 ตามมาอีกในครึ่งปีนะครับ 6 นี่คือ 256 กิกะไบต์ per sec และล่าสุดนะฮะ เหมือนหน่วยงาน PCI SIG เนี่ยเขาจะรีบเขาบอกว่าเปิดเผื่อไปเลย เปิด 7.0 ไปเลยนะฮะ เผื่อจะได้แบบว่าทำสินค้าออกมาขายแข่งกันได้นะฮะผมยังนึกภาพไม่ออกเลย แล้วเขาจะวางราคาในท้องตลาดหรือว่าวาง step ของอุปกรณ์กันยังไงเนี่ยถ้าคุณมาถึง PCI Express 7.0 แล้วอ่ะ เพราะว่า PCI Express 7.0 ตัวนี้ก็ double ไปอีก 1 เท่าตัวนะฮะ จาก Gen 6 นะครับ 256 GB per sec พอมา Gen 7 เป็น 512 GB per sec throughput นะ สมมุติว่าเรามีหน่วยความจำนานที่สามารถเขียนได้ในระดับเดียวกันกับ throughput ของพอร์ต สมมุตินะ อันนี้สมมุติ เรามี SSD ที่เร็วขนาดเท่า throughput ของพอร์ตเลย เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราโยนไฟล์จาก memory แล้วเรามี reader ที่อ่านได้เร็วเท่า throughput ของพอร์ตด้วย เสียบ memory 1เทราไบต์เข้าไป โยนไฟล์แบบทั้ง1เทราไบต์เต็มๆ เข้าไปในเครื่องเรา นะฮะ นับครับ 1 2 เสร็จแล้ว1เทราไบต์ <laughs> อุ้ยเร็วจัดๆเลย เรียกว่าเร็วเกิน <laughs> โอ้โห งานนี้นะฮะ นึกภาพไม่ออกเลยในอนาคตนะครับว่าการที่เทคโนโลยีพัฒนาเร็ว จริงๆ ผมแกล้งแซวเขาเล่นนะ ที่ว่าเขาจะรีบไปไหน 67.0 เนี่ย Roadmap มันมีอยู่ครับว่า ถ้าเขารีบพัฒนาพอร์ตเนี่ยมันคือพื้นฐานของโครงสร้าง ใช่ไหมฮะเมนบอร์ดเราเนี่ย หลายคนเคยเข้าใจไหมเมนบอร์ดเนี่ยรุ่นราคาถูกอ่ะ 2,000 กว่าบาทเมนบอร์ดราคาแพงขึ้นมา 4-5,000 กับเมนบอร์ดหมื่นกว่ามันต่างกันตรงไหน นอกจากต่างจากพวก capacitor กับอุปกรณ์เชื่อมต่อที่ใช้เป็นเกรดคนละเกรดแล้วนะครับ มันยังมีเรื่องของพอร์ต PCI Express นี่แหละนะครับ บางตัวก็เป็น X2 บางตัวก็เป็น X4 X8 X16 บางตัวก็มี X16 แค่ <coughs> พอร์ตเดียว ถ้าเป็นบอร์ด gaming ระดับหมื่นกว่า ก็จะมี X16 ถึง 2 พอร์ต เอาไว้ทำ slingshot ใช่ไหมฮะ เป็นแบบการ์ดจอคู่เนี่ย มันถึงได้เมนบอร์ดมันถึงได้ถูกได้แพงต่างกัน เพราะว่ามันคือความสามารถของไอ้พอร์ตเนี่ยที่เราใส่เข้าไป ว่าเราจะใส่ระดับไหนเข้าไป แล้วพอพอร์ตพวก PCI Express พวกนี้นะ มันถูกพัฒนาขึ้นไปในระดับเวอร์ชัน7.0 มี Throughput ระดับ 512 GB per sec มันจะส่งผลให้การ์ดจอพัฒนาไปได้อีกครับนะฮะ NVIDIA AMD Intel Arc เนี่ยเขาก็จะได้เห็นแล้วว่า เฮ้ย bandwidth มันเปิดแล้ว เขาก็จะ sprint นะฮะ ใส่ core เข้าไปเยอะๆนะฮะ ใส่ memory speed สูงๆเฮิร์ตสูงๆ เข้าไป เพื่อให้มันสามารถ run แล้ววิ่งผ่าน throughput นี้ได้อย่างเต็มที่ การ์ดจอก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นในอนาคตนะครับ ไม่ใช่แค่ SSD อย่างเดียว เพราะว่าการ์ดจอก็ใช้ PCI Express SSD ก็ใช้ PCI Express ด้วยเช่นกันนะครับ โอ้โห ถึงตอนนั้นแหมถ้าเป็น SSD แบบว่า 512 GB per sec นี่ เรียกว่าเร็วไม่ลืมหูลืมตากันเลยทีเดียว
ล้ำหน้าโชว์